ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้จะมาสอนทำกล่องการ์ดVER.2นะครับก็ไม่ต่างอะไรจากเดิมนะครับแบบใหม่ก็จะเป็นประมาณนี้ แค่เปลี่ยนรูปแบบนิดนึง แค่เอาเทปมาแปะนะครับ ใส่การ์ดได้ด้วย แต่ไม่รู้ใส่ sleeve ได้หรือเปล่า น่าจะไม่ได้นะครับ ก็มาดูเพียงอุปกรณ์ก็มีพวกนี้ กล่องกรรไกรแล้วก็เทปนะครับ เทปผมเก็บไปตรงนู้น โอเค มาเริ่มทำกันเลยนะครับ กล่องการ์ดไม่ใช่ทำอย่างอื่นนะครับ อย่าเข้าใจผิด ก็อันดับแรกก็ตัดนี้ฮะ ออก ไอ้ส่วนด้านบนที่ตัดไปบางส่วนก็ใช้อยู่นะครับ แป๊บนึง เดี๋ยวเละเดี๋ยวเละ โอเค ตัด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  โอเค ตัด แต่ ถ้าจะตัดให้ปรับขนาดก็ตัดเองนะครับ ตัดให้ดีเอง ใครว่ากล่องเจเนสวยบ้างผมว่ากล่องเจเนมันก็สวยดีเก็บอันนี้ไว้ส่วนนี้ไว้ใช้นะต่อนะครับ แล้วในส่วนบนนี้นี่ตรงนี้ ตัดออกมา ประมาณนี้ครับ ยังไงนะอย่างนี้แหละถูกละ ตัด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  ตัดเลยนะฮะ แล้วมือติด เดี๋ยวตัดก่อน กรรไกรหรือคัตเตอร์ก็ได้ครับ ตอนตัดเนี่ย กล่องน่าจะได้เป็นประมาณ มันจะเป็นประมาณนี้นะครับมันก็ตัดตรง นี้ออกเลย ตัดหรือดึงก็ได้ ผมดึงเอา โอเค ออกไป ออกไปจากโลกนี้ โอเค ต่อไปก็มาดูวิธีต่อไปนะครับ กรรไกรออกก่อน นี้ออกเลย ใช้เฉพาะสองส่วนนี้ แล้วก็เทปเตรียมพร้อมให้พร้อมนะครับ กล่องก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ติดกัน แล้วก็อันนี้จะเอาออกหรือไม่เอาออกก็ได้ แต่ผม ไม่รู้สิออกหรือไม่ออก ผมทำอย่างนี้นะครับ นี่ ติด เลย ติดไปเลย แล้วก็สกอตเทปมาแปะข้างๆนะครับ กดเข้าไป เทปก่อน ติดเทปแป๊บนึง ติดตรงนี้นะครับ ข้างๆนี้ เดี๋ยวกล้องโอเค ชัดๆหน่อย ชัดๆหน่อย โอเค ไม่รู้นะว่าเทปผมจะหมดก่อนหรือเปล่าว่า ตอนนี้เทปใกล้หมดแล้ว ลืมดูเมื่อกี้ตอนที่จะถ่าย โอเค นี่ ได้แล้ว ก็ตรงนี้ ก็ด้านข้างอีกข้างก็ทำเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เทปแปะ ไม่รู้เห็นชัดหรือเปล่า แปะเข้าไป โอเคสุดท้ายก็ที่มาพันมาแปะตรงนี้นะครับ โอเคเวอร์ชัน2ก็จะเสร็จแล้วนะครับ ก็ยังมีแค่3 นาที ไม่รู้เพื่อนจะใช้นานกว่านี้หรือเปล่านะครับ ก็ใส่การ์ดได้นะครับเดี๋ยวเอากล่องการ์ดเอาการ์ดมาก่อน โอเค การ์ดก็ จะบอกนะครับ อันนี้ถ้าทำเองก็ไม่สามารถใช้ในงานแข่งหรือว่าไปแข่งที่ไหนได้นะครับเอาไปเล่นที่บ้านอย่างเดียวไม่มีทางเก็บการ์ดเฉยนะครับ ก็ใส่การ์ดได้ โอเคใส่ไป อันนี้ก็ใส่การ์ดได้แล้วกล่องการ์ดแบบเวอร์ชัน2ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ